ขอบคุณข้าวแสนดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณข้าวแสนดีนะคะ
ต้องขอบคุณข้าวแสนดีจริงๆครับ
พวกเราเป็นผู้โชคดีมาจากข้าวแสนดีนะคะ วันนี้ได้มาเที่ยวทริปที่อุบลราชธานีค่ะ
แนะนำตัวเลยสวัสดีค่ะก่อน
บนรถค่ะจะมีพี่คอย entertain แล้วก็ให้ทำกิจกรรมบนรถ
เปิดมาเจอข้าวแสนดีนะครับ โอเคอ้าวปรบมือหน่อยครับ ไม่
จุดแรกที่เราหยุดพักก็คือร้านกาแฟมานาเดอร์นะครับ เมื่อเรามองไปปุ๊บเราก็ได้เห็นสะพานข้ามไปบนทุ่งนาแล้วก็ให้บรรยากาศที่ดี
ชอบบรรยากาศคือทุ่งนาและด้านหลังของทุ่งนานี้มีองค์พระซึ่งสวยงามมากเลยนะฮะ
ก็บรรยากาศดีมากเป็นทุ่งนาถ่ายรูปสวย
อาหารก็อร่อยค่ะ เค้กเนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็น้ำก็โอเคอร่อย
น้องลีฐานัฐนั่นเอง
มากับเจ๊คิมของเราด้วยนะคะ ร้านอาหารชมจันทร์นะคะ ข้าวของเขาอะค่ะ หุงจากข้าวแสนดีกับข้าวแล้วก็ข้าวของเขานะคะ เมื่อรับประทานคู่กันอร่อยมากเลยนะคะ
ข้าวขาวข้าวหอมแล้วก็นุ่ม สามารถทานได้กับอาหารทุกๆจานเลย ทานแล้วประทับใจเพราะทุกครั้งที่เราตักเข้าไปเนี่ยมันจะมีความหอมของข้าวหอมมะลิมาแตะที่จมูกนิดๆ
ผมอิ่มมาก อาหารอร่อยมากครับ
ทางทีมงานก็จัดกิจกรรมค่ะ ให้เล่นให้ทาย
เหมือนผมไม่ได้เล่นคนเดียวแหละเหมือนมีคนเล่นแทนผมอะเมื่อกี้
บรรยากาศกลางคืนก็สนุกค่ะ ชิลมากแล้วก็อาหารอร่อย
มีโอกาสนี้กินข้าวไทยรู้สึกอร่อยมากกว่าข้าวไต้หวัน
อาหารที่นี่รสชาติดีทุกอย่างบรรยากาศดี
เดี๋ยวพอเราเช็คเอาท์จากโรงแรมนี่นะครับเราก็จะไปแวะซื้อของฝาก
ขอบคุณข้าวแสนดีนะคะ ที่ทำให้เราอิ่มตลอดทริปเลยนะคะ
ซึ่งผมมีความสุขมากๆ ต้องขอบคุณข้าวแสนดีจริงๆครับ
ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมาก happy มากค่ะ มีความสุขมาก
เป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณข้าวแสนดีมากๆให้ฉันมีโอกาสนี้
ก็ขอบคุณข้าวแสนดีนะคะ ก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ตลอดไปค่ะ
ผมเนี่ยจะสนับสนุนข้าวแสนดีตลอดไป
ข้าวแสนดีดีจริงๆค่ะ